สวัสดีค่ะ พบกับแอดมินนานะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินนามานำเสนอรถเข้าใหม่นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ กับเจ้าคันนี้เลยนะคะ NISSAN NAVARA NP300 King Cab 2.5 ตัว E เกียร์ธรรมดาปี 2020 นะคะ จะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ โลโก้กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ไฟคู่หน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะคะ ส่วนยางนะคะดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยใช้งานได้ยาวๆนะคะ คันนี้นะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงที่แก้มแบบนี้นะคะ เป็นรุ่น 2.5 DDTI VTS Turbo นะคะ สำหรับด้านหลังของคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่านิสสันเขานะคะ สามารถบรรทุกของได้เยอะมากๆเลยนะคะนี่ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ช่วงล่างแน่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในของรถกันต่อเลยนะคะสำหรับภายในของรถนิสสันนาวาร่าคิงแคปคันนี้นะคะ ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ กระจกนะคะเป็นกระจกปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับเซ็นทรัลล็อกนะคะกุญแจนะคะมีให้2ดอกแบบนี้เลยนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ power นะคะ หน้าจอแบบทัชสกรีน เป็นเกียร์ธรรมดา 6 เกียร์สปีดนะคะ เป็นเบาะหนังนั่งสะดวกสบายนะคะ เบาะแคปนะคะ กว้างขวางนะคะ สามารถเปิดแคปได้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบริเวณห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ สำหรับบริเวณห้องเครื่องของนิสสันนาวาร่าคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเครื่องสวยมากๆเลยนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆห้องเครื่องสวยๆไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะคะ คันนี้นะคะโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ราคาเพียงแค่ 299,000 บาท 299,000 บาท ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดนะคะ งวดละประมาณ 5-6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ยอดผ่อนนี้รวมค่าประกันภัย ค่าโอน ค่าจัด ค่าดำเนินการให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่องทางการติดต่อติดต่อได้ที่เพจรถบ้านสมชายมินบุรีกทมหรือว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวของรถบ้านสมชาย เบอร์โทร 0818151357 0818151357 0814803351 นะคะ 0814803351 ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ